ขอบสนามกูรูกูรูวิเคราะห์ฟุตบอลลาลีกาสเปนเซบีย่าเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาถ่ายทอดสดทาง True Sport HD 2 เวลา 01:00 นคืนนี้ ต้องบอกว่าเซบีย่าครับวันนี้ได้เปรียบจากการเล่นในบ้านที่มีเสียงเชียร์เย้ยวเย้ยวเย้ยวจากแฟนๆคอยหนุนนะครับรวมถึงสถิติชนะ 19 ใน 23 เกมรวมทุกรายการโดยไม่แพ้ใคร เป็นเครื่องรับประกันชั้นเยี่ยมว่าเซบีย่าเนี่ยสุดตีนแน่นอนครับ แต่อย่างไรก็ตามครับสถิตินี้มีแววจะหยุดลงซะแล้วครับ เมื่อคืนนี้จะต้องมาเจอกับเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาที่มีขุมกำลังและชั้นบอลที่ดูแล้วนี่ต้องร้องเหย็ดเข้เพราะตอนนี้เนี่ยผลงานกำลังไปได้อย่างยอดเยี่ยมการันตีด้วยการข่มขืนแล้วยืนขำคู่แข่งมาแล้วแบบ non-stop 9 แมตช์รวด ผนวกกับ Head to Head ที่ชี้ชัดว่าบาร์เซโลนาเนี่ยขย่มข่มชัดเจนเป็นฝ่ายชนะตลอด 6 ครั้งที่เจอกันล่าสุด จึงไม่แปลกครับหากวันนี้จะมีโศกนาฏกรรมชำเราตูดที่บ้านของเซบีย่าแอดมินขอฟันธงด้วยความมั่นใจครับว่าบาร์เซโลนาเนี่ยกดไม่ต่ำกว่า 1 เม็ดหรือ 2 เม็ดแน่นอนครับสำหรับแฟนๆขอบสนามคนไหนที่อยากจะวิเคราะห์สกอร์ของแมตช์นี้ วิเคราะห์รูปเกมของแมตช์นี้ครับทำได้ง่ายๆครับแค่กระดิกนิ้วของท่านลงไปในช่องคอมเมนต์เต็มที่ได้เลยครับ ขอบสนามเพจฟุตบอลวาไรตี้สร้างสรรค์ข้อมูลมันๆแนวใหม่ให้ท่านฟังโดยไม่ต้องเหนื่อยอ่านแม้แต่นิดเดียว สามารถให้กำลังใจแอดมินง่ายๆ ด้วยการกดไลค์คลิปนี้และแฟนเพจขอบสนาม หรือกดแชร์ถ้าท่านถูกใจเอามากๆ ขอบคุณมากครับ